สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เห็นหน่อไม้ค่ะ มันสิเบิดแล้วก็เลยเอาไปเฮ็ด มื้อนี้สิเฮ็ดคลิปทำหน่อไม้ดอง สูตรแม่นิดนะจ๊ะ ถ้าติดตามเบิ่งเด้อค่ะ เห็นหน่อไม้มันมีบ่กี่หน่อเนาะค่ะ มันใกล้สิเบิดแล้ว เทิงหน่อไม้ที่เฮ็ดหน่อไม้ดองนี่มันกะเบิดแล้วกระปุกหนึ่ง เฮ็ดเป็นชิ้นใหญ่ๆ นะคะ เอาไว้แกงส้ม อันนี้นะคะ อันนี้คือ เอาใบส้มล้มเนาะ อยู่ใส่เชียงดา เชียงดา เนี่ย เห็นบ่คะ เชียงดา ฆ่าเบาหวานด้วยค่ะเนี่ย มูลค่าหลายอยู่ได้นี่ค่ะ เอาไปตัด ปักชำอยู่ค่ะ ยังบ่ได้ลงดินอยู่ อยู่ในกระถาง กอละหน่อค่ะ บ่ค่อย มันสิหลาแล้ว บ่ค่อยออกปานใด หน่อกำลังโอเคเลยค่ะ กอนั้นมีหน่อหนึ่งค่ะ ไผ่กิมซุง อยู่สวนมีหลายกอค่ะ แต่ว่าก็ย้ายไปปลูกอยู่บ้านเนาะค่ะ หม่องมันมีน้ำอุดมสมบูรณ์กว่ากัน มีอยู่สี่หน่อ <laughs> ได้ประมาณกระปุกหน่อยหนึ่งค่ะ มีแต่ลืมเนาะค่ะ ว่ามันต้องตะแคงโทรศัพท์ถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง นี่ฝีมือล้วนๆ ตอนกิ่งฝรั่งกิมจู หรือว่าฝรั่งไร้เมล็ดนะคะ โอ้ มดแดง มดแดงคือมักแท้ เห็นฮากมันบ่คะ ฝีมือนะ ฝีมือ ตัดตอนไว้ตั้งหลายกิ่งค่ะ แต่ว่าต้นฝรั่งสตรอเบอรี่น่ะ ต้นไม้ต้นแดงเพิ่นโค่นลงมาทับค่ะ ก็เลยหัก สรุปว่าได้กิ่งเดียว ฝรั่งไร้เมล็ดหรือว่าฝรั่งกิมจูเฮาเนาะค่ะ เดี๋ยวสิย้ายเข้าไปปลูกในบ้านค่ะ ในสวนผักตรงนั้นค่ะ มันจั่งสิมีน้ำอุดมสมบูรณ์ตลอดปีเนาะค่ะ อยู่สวนนี่ถ้าเป็นหน้าเลยหน้าฝนไปกะสิอึดน้ำแหน่จักหน่อยค่ะ จ้า มาต่อเนาะค่ะ ความสิปอกหน่อไม้ สิเพิ่งกินข้าวแล้ว ปอกหน่อไม้ก็บ่เห็นปานใด กล้อง นี่ค่ะหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ นี่ค่ะสิให้มาเบิง วิธีทำนะคะ อันนี้คือทำสำเร็จรูป อันนี้คือกินไปแล้ว มันหมดไปแล้วหนึ่งกระปุกนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือ <laughs> หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มของคุณยายทำเนาะ สูตรเพิ่นก็มันสีดำค่ะ นี่ แต่ดูของแม่นิด ไม่ได้ทำนะคะ ดูนะคะ ขาวเวอร์ค่ะ เห็นบอเห็นความแตกต่างบออันนี้สีดำนะคะ อันนี้สีขาวจั๊ว เฮาสิมาเบิ่งกันค่ะว่า ทำไม มันถึงขาว เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะเด้อ โอเค มาเบิ่งต่อเลยนะคะว่า วิธีการต่อไปจะเป็นอย่างไร อันนี้คือเกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ อ๋อ ตอนแรกใส่น้ำ น้ำนี่พอท่วมๆนิดนึงด้วยค่ะ ต่อไปก็ใส่เกลือ เกลือนี้จะทำให้หน่อไม้ดอง ถูกหมักถูกดองเป็นหน่อไม้ดองนะคะ เป็นหน่อไม้ส้มของเรา ใส่ กะว่าปริมาณ ประมาณนี้กะเอานะคะ เพราะว่าหน่อไม้เราก็ไม่เยอะ เราก็ไม่ต้องใส่เกลือเยอะมาก นี่ สูตรลับว่าทำไม หน่อไม้เราถึงขาวจั๊ว หน่อไม้คุณยาย <laughs> ถึงเป็นสีดำ เรามาดูเคล็ดลับกันเลยจ้า แทนแทน น้ำส้มค่ะ น้ำส้มจะเป็นตัว กัดกร่อนตัวที่ทำไม่ให้หน่อไม้มันดำนะคะ อันนี้แม่นิดคิดเองนะคะ คิดเอาเองว่า บางอย่างเวลาเราเหมือนกับตอนซักผ้านะคะ เราอยากให้ผ้าขาวเราก็เอาน้ำส้มมา คิดว่าหน่อไม้มันก็น่าจะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูกลั่นนะคะ 5% ไม่แน่ใจว่าใช้ยี่ห้ออื่นใช้อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นน้ำส้มกลั่น ที่ทำมันคือไม่ดำนะคะ ไม่ดำ ใส่ลงไปเลย กะเอาค่ะไม่ได้ใส่เยอะ กะปริมาณเท่านี้ โอเค พอแล้ว คลุกเคล้าค่ะคลุกเคล้าให้มันไอ้นี่นิดนึง แต่ว่า <laughs> มือแม่นิด จับ ไอ้นี่นะคะ
ผ่าบักพร้าวเบิ่งเด้อนะ
โอเค
ที่สิไปเฮ็ดข้าวต้มเนี่ย ตากแดดอีก
เสร็จแล้วก็ หมัก
ผ่าเบิ่ง
ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ ใส่กระปุกได้เลย เก็บไว้ ประมาณ เดือนครึ่ง แล้วก็เอาสามารถนำหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองของเรามารับประทานได้นะคะ คือเดือนนึงนี่มันก็ยังหน่อไม้มันขมใช่ไหมคะ ก็ยังขมอยู่ ต้องต้มให้หายขม ต้มให้หายรสเปรี้ยวออกก็จะมาทำอาหารได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมนะโม แชแนล นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืม กดกระดิ่ง ติ๊ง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  เผื่อมีคลิปใหม่ จะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ